สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอมาชี้แจงเกี่ยวกับคลิปนี้หน่อยนะครับ ก็เป็นคลิปรายอนะครับ ผมก็ต้องขอโทษสำหรับคลิปวันอีดนี้ด้วยนะครับ คลิปวล็อกวันอีดด้วยนะครับ ซึ่งในที่เราได้วางแผนไว้กับที่เราได้ถ่ายไปเนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายตามที่ผมได้คาดหวังเอาไว้นะครับ วิดีโอมันอาจจะสั้นไปนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งในโอกาสหน้าผมก็หวังว่าผมจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมทำไม่ได้เพราะว่าผมไม่กล้าที่จะเอากล้องออกมาถ่าย ผมอายหรือไม่มันก็อาจจะเป็นที่ว่าเราก็อยากจะใช้ชีวิตกับครอบครัวนะครับ ก็เราก็ยังไม่ค่อยอยากที่จะจับกล้องเท่าไหร่ เราก็จะเฮฮาแบบที่ไม่มีกล้อง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ยังไงในอีดหรือวันว่าวันฮารีรายอเนี่ย ผมก็ต้องขอมาอัฟทุกคนด้วยนะครับ ก็ maaf zahir dan batin นะครับ ตะกอบบัลลอฮุมินนาวะมินกุมนะครับ ผมมาชี้แจงแค่นี้แหละครับ ก็สวัสดีครับ I am Clubduo. สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog นะครับทุกคน วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันรายอใช่ไหม ซึ่งตอนนี้เนี่ยโมง 5 นาที ผมก็ได้ตื่นในเวลาประมาณ 5 โมงเช้า ซึ่งผมก็ได้ทำการละหมาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันรายอ เราก็อาจจะมีถ่ายรูปบ้าง เดี๋ยวขึ้นชื่อเพจอะ ก็มีถ่ายคลิปในช่องนี้ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ได้ดูคลิปกันนะครับ เราก็เป็นเวลาประมาณ 6:20 เราเนี่ยก็จะทำการอาบน้ำนะครับ นั่นแหละครับ
Oh no!
เดี๋ยวผมจะทำการละหมาดที่บ้าน เพราะว่าทางไลน์ให้ทำการละหมาดที่บ้าน เนื่องจากการสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด-19 จึงทำให้เราไม่สามารถออกไปทำงานไปร่วมละหมาดเป็นกลุ่มได้ เขาก็จึงให้ละหมาดอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำการละหมาดก่อนนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ละหมาดแล้วก็ทำการ มาอัพกับทางครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการอาจจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่า อาจจะไปพบปะญาติพี่น้องนะครับ มาดูกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปพบปะ กับญาติพี่น้องนะครับ ก็ ไปดูกันนะครับว่าเราจะไปเจอใครบ้างนะครับแต่ว่า ส่วนมากก็จะเป็นแค่ในครอบครัวกันนะครับ ก็จะไปดูกันนะครับว่าเราจะเจอใครบ้างนะครับก็ไปดูกัน
Genap sudah sebulan berpuasa, Hari Raya. Mari ramai-ramai kita gembira. Di hari raya kita saling bermaaf-maafan. Hari raya, mari ramai-ramai jemput ke rumah. Sesudah sebulan
ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้าน ของญาติพี่น้องแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่า เรา แต่ว่าเราต้องใส่แมสก่อน
Hari Raya, genap sudah sebulan berpuasa. Hari Raya, mari ramai-ramai kita gembira. Di hari